49 วันลงทะเบียนหนี้นอกระบบ 1.31 แสนรายเคสไม่ให้ความร่วมมือดำเนินคดีแล้ว 58 คดี ยอดลงทะเบียนหนี้นอกระบบ 49 วันขยับเป็น 1.31 แสนรายมูลหนี้รวม 8,564 ล้านไกล่เกลี่ยสำเร็จ 5,149 รายมูลหนี้ลดลง 368 ล้านส่วนกรณีไม่ได้รับความร่วมมือดำเนินคดีแล้ว 58 คดีใน 23 จังหวัดปลัดกระทรวงมหาดไทยย้ำต้องร่วมกันแก้ปัญหาให้ประชาชน วันที่ 18 มกราคม 2567 นายสุทธิพงษ์ จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย เปิดเผยถึงการลงทะเบียนแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบเป็นวันที่ 49 เปิดลงทะเบียนเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2566 โดยข้อมูลของสำนักการสอบสวน และนิติการกรมการปกครองเมื่อเวลา 15 นาฬิกามีมูลหนี้รวม 8,564.376 ล้านบาท ประชาชนลงทะเบียนแล้ว 131,167 ราย เป็นการลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์ 112,182 ราย และการลงทะเบียนณศูนย์อำนวยการแก้ไขหนี้นอกระบบ 18,985 ราย รวมจำนวนเจ้าหนี้ 96,309 ราย พื้นที่จังหวัดที่มีผู้ลงทะเบียนมากที่สุด 5 ลำดับแรก 1. กรุงเทพมหานครยังคงมากที่สุด มีผู้ลงทะเบียน 11,020 ราย เจ้าหนี้ 6,939 รายมูลหนี้ 766.095 ล้านบาท 2. จังหวัดนครศรีธรรมราช มีผู้ลงทะเบียน 5,352 ราย เจ้าหนี้ 4,674 ราย มูลหนี้ 352.376 ล้านบาท 3. จังหวัดนครราชสีมามีผู้ลงทะเบียน 4,846 ราย เจ้าหนี้ 3,226 ราย มูลหนี้ 367.781 ล้านบาท 4. จังหวัดสงขลามีผู้ลงทะเบียน 4,842 ราย เจ้าหนี้ 3,646 ราย มูลหนี้ 318.254 ล้านบาท 5. จังหวัดขอนแก่น มีผู้ลงทะเบียน 3,440 ราย เจ้าหนี้ 2,817 ราย มูลหนี้ 282.087 ล้านบาท จังหวัดที่มีผู้ลงทะเบียนน้อยที่สุด 5 ลำดับแรก 1. จังหวัดแม่ฮ่องสอนมีผู้ลงทะเบียน 203 ราย เจ้าหนี้ 200 ราย มูลหนี้ 11.635 ล้านบาท 2. จังหวัดระนองมีผู้ลงทะเบียน 281 ราย เจ้าหนี้ 197 ราย มูลหนี้ 19.231 ล้านบาท 3. จังหวัดสมุทรสงครามมีผู้ลงทะเบียน 346 ราย เจ้าหนี้ 256 ราย มูลหนี้ 10.968 ล้านบาท 4. จังหวัดตราดมีผู้ลงทะเบียน 418 ราย เจ้าหนี้ 316 ราย มูลหนี้ 17.750 ล้านบาท 5. จังหวัดสิงห์บุรีมีผู้ลงทะเบียน 455 ราย เจ้าหนี้ 322 ราย มูลหนี้ 22.641 ล้านบาท ขณะที่ข้อมูลการไกล่เกลี่ยหนี้นอกระบบทั่วประเทศ พบว่ามีลูกหนี้เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยแล้ว 10,901 ราย ไกล่เกลี่ยสำเร็จ 149 รายมูลหนี้ของลูกหนี้ก่อนไกล่เกลี่ย 941.247 ล้านบาท หลังการไกล่เกลี่ย 572.535 ล้านบาท มูลหนี้ลดลง 368.712 ล้านบาท ส่วนจังหวัดที่สามารถนำลูกหนี้เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยได้มากที่สุดนั้นยังคงเป็นจังหวัดนครสวรรค์ โดยมีลูกหนี้ที่เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ย 2,962 รายไกล่เกลี่ยสำเร็จ 109 รายมูลหนี้ของลูกหนี้ก่อนไกล่เกลี่ย 229.873 ล้านบาท หลังการไกล่เกลี่ย 9.159 ล้านบาท ทำให้มูลหนี้ของพี่น้องประชาชนในจังหวัดนครสวรรค์ลดลง 220.714 ล้านบาท สำหรับกรณีที่ไม่ได้รับความร่วมมือกระทั่งไม่สามารถดำเนินการไกล่เกลี่ยได้เจ้าหน้าที่จะดำเนินการส่งสำนวนแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนของสถานีตำรวจในพื้นที่มีการดำเนินคดีไปแล้ว 58 คดีใน 23 จังหวัด นายสุทธิพงศ์กล่าวเพิ่มเติมว่ากระทรวงมหาดไทยได้สั่งการเน้นย้ำให้ผู้ว่าราชการจังหวัด และนายอำเภอใช้กลไกระดับพื้นที่ทำการประชาสัมพันธ์ในเรื่องการลงทะเบียนการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบต่อเนื่อง เพื่อให้ประชาชนที่เป็นหนี้นอกระบบมาลงทะเบียนขอรับการช่วยเหลือจากทางภาครัฐอย่างครอบคลุม และทั่วถึงรวมทั้งให้ทุกพื้นที่ดำเนินกระบวนการเจรจาไกล่เกลี่ยหนี้สินทันทีที่ได้รับการลงทะเบียนเพื่อให้ลูกหนี้ได้รับการช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบได้รวดเร็วที่สุดพร้อมกันนี้ยังได้เน้นย้ำทุกอำเภอได้ดำเนินการจัดกิจกรรมตลาดนัดแก้หนี้อย่างน้อยเดือนและ4ครั้งหนุนเสริมเพิ่มเติมจากตลาดนัดแก้หนี้ระดับจังหวัดที่มีการจัดเดือนละ1ครั้งโดยร่วมกับภาครัฐและเอกชนรวมถึงสถาบันการเงินนำเข้าสู่หนี้ในระบบควบคู่กับการ สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับพี่น้องประชาชนอย่างยั่งยืน ขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำท้องถิ่น ท้องที่ตลอดจนภาคีเครือข่ายทั้ง7ภาคีทุกพื้นที่ทั่วประเทศบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปให้คำปรึกษาพี่น้องประชาชนอย่างทั่วถึงและเพื่อให้เกิดผลประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนอย่างรวดเร็วและเป็นรูปธรรม จึงขอให้ทุกภาคส่วนช่วยกันประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้การรับลงทะเบียนแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบให้กับพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งเป็นตัวกลางในการประสานงานทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่ออำนวยความสะดวกและให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ ในช่วงท้ายปลัดกระทรวงมหาดไทยเน้นย้ำว่าพี่น้องประชาชน ผู้ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาหนี้นอกระบบยังสามารถลงทะเบียนได้ทั้งทางระบบออนไลน์คลิกลงทะเบียนแก้ปัญหาหนี้นอกระบบหรือเดินทางไปลงทะเบียนได้ณที่ว่าการอำเภอหรือสำนักงานเขตทั่วประเทศและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนศูนย์ดำรงธรรมโทร 1567 ตลอด 24 ชั่วโมง